รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดสนามเป้า
ร่วมด้วยช่วยขายโดยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรากูต้าคอมเพล็กซ์ 800 พัดลมชาร์ปทนจัง ผลิตภัณฑ์เอเซนส์เครื่องสำอางถนอมแพรพันธ์
ไถมาไถมา ตาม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 
มา
ร้อนร้อนจอหน่อย
เดี๋ยวเจ๊เปิดตลาดก่อนนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
สวัสดีค่ะ ยังไงคุณพี่ เอามาจ่อไว้ทำไม
ฉันร้อน
ร้อนใน
ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะสุกก็ยังคะตอนนี้เนี่ย
ร้อนในด้วย
ใช่
โอ้โหเวลาอยู่บ้านนะไอ้หมวยเอ้ยยังกระเตาอบพอเสร็จตกเย็นนะนึกว่าจะเย็นขึ้นหน่อยอุ้ยบ้านเก็บความร้อนไว้อีก รองเท้ากระเป๋าที่ซื้อมาแพงๆเปื่อยหมดเลยอะ
จริง
ก็เลยต้องจ้างเนี่ยจ้างหนุ่มๆเนี่ยอย่างเงี้ยมาถือไว้ถือไว้
เปิดพัดลม
น้องว่าเจ๊ต้องใจเย็นๆนะคะ
ทำไมอะคะ
จ้ะ
เพราะว่าเจ๊ใจร้อนข้างในมันร้อนมากกว่าเดิม
อุ้ยยากแล้วล่ะอันนี้ยากแล้ว
จริงๆคุณผู้ชมค่ะต้องใจเย็นๆนะคะหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องอาบน้ำเปิดพัดลมเปิดแอร์แต่ถ้ากลัวเปลือง ทำไงรู้ป่ะ
ยังไง
ทำไง
ไปเดินห้างสิ
อุ้ยตายแล้ว
จริงๆเจ๊สังเกตว่า
จะเปลือง
ถึงว่าตอนนี้ห้างตรึมเลย
หน้านี้ เนี่ยห้างคนเพียบเลยนอนเล่นบางทีอยู่กันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
คนพรึบ แต่มีอยู่คนหนึ่งเขามีวิธีคลายร้อนคนนี้เนี่ยไม่นิ่งอยู่แล้วชีวิตเขาปรุดปรัดปรุดปรัด hyper ดีเจเจ๊แหม่มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหม มีวิธีคลายร้อนไหมจ๊ะดีเจเจ๊แหม่ม
มีคุณพี่นี่ดู ซึ่งน้องคาดว่าพี่หนูแหม่มเป็นคนหนึ่งที่เป็น case study ที่สุด
ควรอย่างยิ่ง คุณผู้ชมคะที่เห็นนอนอยู่นี้เขาเรียกว่าสลบนะคะสลบกลิ่นตัวเองค่ะ
นี่ฉันว่านะ
กลิ่นมันตีขึ้นมา
ไส้เซยแห้งหมดแล้วเนี่ย
แห้งหมดเลยเย็น
ไอ้หมวยเล็กอ่ะมันบอกว่าให้เจ๊ไปคลายร้อนในห้าง
ไปเดินห้างไง
มันก็ต้องเปลืองเงินแล้วตัวเองอ่ะกินข้าวนอกบ้านบ้างไหมดี
เรื่องกินข้าวนอกบ้านหนูถนัดมากพี่
ดีค่ะดี
จริง
จริง
แล้วปกติเวลาพี่ไปเนี่ยพี่มีสั่งไข่เจียวไหมเห็นปกติคนชอบไปร้านต่างๆเขาชอบสั่งไข่เจียวมากเลยอ่ะมีไหม
อันนี้พูดถึงข้าวนะ เวลานึกไม่ออกอ่ะ
คือจริงนะเวลาเรารู้สึกว่ารีบๆเราอยากกินอะไรมันเร็วๆไข่เจียวเมื่อก่อนกะเพราใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้กะเพราไม่เอาแล้วเสียเวลา ไข่เจียวง่ายสุด
นาน บางร้านเนี่ยขอได้สั่งได้ แต่บางที่เนี่ยเขาไม่ให้สั่งอย่างนี้จะส่งไปแถวกรมชลประทาน
ไม่ให้ สั่งได้เหรอ
ไปดูที่ปากเกร็ดให้นิดนึงนะคะกฎของที่นี่คือห้ามสั่งไข่เจียว
เอา
ไปดูไปดู
เขาว่ากันว่าในกรมชลประทานที่ปากเกร็ดแห่งนี้เนี่ยมีร้านอาหารรสเลิศซุกซ่อนอยู่นะ เราเลยอยากให้เจ๊แหม่มเนี่ยตามหากันตั้งแต่หน้าประตูเลยทีเดียว
ลงนี้เลยเหรอ กลางถนนด้วยนะ โอ้ แล้วรถคันไหนจะมารับฉันล่ะ เอ้าฉันจะไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไม่ต้องงงค่ะเจ๊ เราเตรียมหนุ่มหล่อพร้อมรถคู่ใจไว้รอไปส่งแล้วล่ะ แต่ถ้าจะนานหน่อยนะ เพราะต้องปั่นกันเป็นกิโล
ไหนล่ะนี่เข้ามาลึกขนาดนี้ยังไม่เจอเลย
ถึงแล้วครับ
อันนี้ใช่ไหม
ครับผม
นี่มันบ้านคนไม่ใช่เหรอ
นี่แหละครับร้านนี้แหละครับผม
บ้ามันจะเป็นร้านอาหารเนี่ยอ๋อนี่ไงเห็นมีโต๊ะตั้งด้วย
มาถึงปุ๊บเจ๊แหม่มก็บุกเข้าครัวปั๊บแม่ก็คนมันหิวอ่ะ
ป้าสวัสดี
สวัสดีค่ะมายังไงเนี่ยจองหรือเปล่า
มายังไงล่ะเอาต้องจองด้วยเหรอ
ต้องจองไม่จองอดไม่ขายด้วย
ป้าเอางี้ไหนๆหนูมาถึงแล้วเนี่ยหนูขอสักจานหนึ่งนะเอาง่ายๆเลยป้า
จะเอาอะไรเอาอะไร
ข้าวไข่เจียวง่ายสุด
ไม่ขายข้าวไข่เจียวไม่ขายมันเนี่ยมันลำบาก
เป็นไงล่ะ เห็นว่าเป็นร้านเล็กๆ อยู่ในบ้านดูธรรมดา แต่จะมาสั่งเมนูบ้านๆอย่างไข่เจียวไม่ได้นะคะ ป้าเล็กแม่ครัวมือฉมังของที่นี่เนี่ยเขาไม่ถนัด แต่ถ้าจะให้โชว์ฝีมือแล้วก็ต้องเป็นทอดมันปลากรายรสเด็ดเนื้อเหนียวนุ่มแบบนี้ล่ะ
ทอดมันปลากายเนี่ยหนูอยากรู้จังเลยว่าไอ้ที่เขาเมาส์กันนักหนาเนี่ยทอดมันอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ยมันทำยังไงป้า
อ้าวได้
ทอดมันป้ามันพิสดารกว่าคนอื่นยังไงนี่โอ้โหแสดงว่านางขายดีจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยว
มาเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทอดมันปลากรายสูตรเด็ดของป้าเล็กเนี่ยเขาขายดี ขายกันวันละหลายสิบกิโลค่ะ เรียกว่าเป็นเมนูหลักของร้านเลยก็ว่าได้ นั่นก็เพราะป้าเล็กเนี่ยเขาพิถีพิถันทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่ตำเครื่องแกงเลยทีเดียวนะ
แม่เจ้า
ใส่พริกก่อนลูก
ใส่เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
เยอะ
โอ้
แล้วก็ตามด้วยผิวมะกรูด
ไม่รอให้แหลกเลยนี่นะ
ไม่แหลกตามทีเดียวเลย
นี่
ตามด้วยกระชายแล้วหอมกับกระเทียม
นี่โอ้โห เดี๋ยวให้นี่
ตะไคร้
โอ้ยไม่รอให้แหลกเลยเหรอ
เอาช่างมันจะลูกไม่ตามเลยนั่นแหละ
เห็นไหมฉันลง
ตามให้ดีๆนะถ้าหกโดนตีนะ
ว้ายเดี๋ยว
คลอกเข้าไปคลอกเข้าไปจนเครื่องแกงเนี่ยเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เติมกะปิลงไปเพิ่มความหอมให้เข้มข้นนวดเครื่องแกงกับเนื้อปลาฉลาดที่ขูดไว้ให้เข้าเนื้อ
มันนิ่มมากเลยอ่ะอันนี้มันคือเนื้อปลาอะไรอ่ะ
ก็เนื้อ ปลาฉลาดลูก
ปลาฉลาดเหรอปกติหนูเคยได้ยิน
จ้ะปลาฉลาดมันจะตัวเท่าฝ่ามือเรา
ทำไมไม่ใช่ปลากายอ่ะ
ถ้าปลากายมันจะตัวยาวใหญ่ใช่ไหมเนื้อมันอันนั้นเนื้อมันจะเป็นก้อนๆอันนี้เนื้อเขาจะเนียนกว่าเนื้อละเอียดนี่แค่ขยำนี่ก็เหนียวแล้วเห็นไหม
โอ้จริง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 โอ้ขยำง่ายด้วยแล้วรู้สึกว่ามันเหนียว
ใช่ ใช่
ติดมือ
ใช่
โอเค
และอันนี้ถั่วนะถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดกับกะเพรา ชิมสิ
ถามจริงต้องชิมด้วยเหรอ
ขอป้าชิมนิดนะ อร่อย
แม่นี่ขนาดยังไม่ได้เอาไปทอดก็ติดใจซะแล้วป้าเล็กเขาจะปั้นทอดมันให้เป็นชิ้นหนาๆกดให้เนื้อแน่นๆทอดในน้ำมันร้อนๆเนื้อทอดมันเนี่ยจะค่อยๆฟูสวยน่ากินขายกันชิ้นละ10 บาทค่ะ
ป้าเนื้อแน่นมากเลยอ่ะ นะ
อร่อยไหมของป้าของป้าอร่อยไหม
เดี๋ยวเพิ่งกัดเองเดี๋ยว เหมือนที่ป้าบอก นุ่มเหนียว เนื้อ ไม่รู้สึกถึงแป้งอ่ะ
ใช่
อร่อยอร่อย
ของป้ารับประกันไม่ผสมแป้งไม่ ผงฟูก็ไม่ใส่ไข่ก็ไม่ใส่
ต้องบอกว่าที่ทอดมันเนื้อเหนียวนุ่มได้ใจขนาดนี้ก็เพราะป้าเล็กเขาจะต้องเลือกเนื้อปลาฉลาดสดๆมาใช้ยิ่งถ้าได้กลับบ้านที่สิงห์บุรีเมื่อไหร่แล้วก็ป้าจะต้องแวะตลาดสดปลาเทศบาลเมืองสิงห์บุรีให้แม่ค้าเจ้าประจำเนี่ยขูดเนื้อปลาให้สดๆตรงนั้นเลย
นี่ป้าจะซื้อปลาร้านนี้ ค่ะซื้อประจำเขานี่ฉลาดตัวเท่านี้เนื้อมันจะเหนียวจะนุ่มแล้วก็ มันเนื้อมันไม่หยาบถ้าปลากายใหญ่เนื้อมันจะหยาบขูดสดๆเลยนี่แหละฉลาดล้วนเนี่ยฉลาดล้วนๆเลยมาอาทิตย์ทั่วอาทิตย์อาทิตย์ต้องถ้ามาบ้านก็จะสั่งอาทิตย์ละ10 โลมั่ง20 โลมั่ง
รับรองว่าปลาทุกอย่างของร้านนี้เขาสดจริงขนาดคนดังอย่างพี่ไทยของเราเนี่ยยังยกนิ้วให้
นี่เขาก็บอกเขามาซื้อประจำ
เจ้านี้เจ้าประจำซื้อทีก็เป็นพันนะ 2-3 พันนะถามเขาดู
โอ้ป้าซื้อเป็นหมื่นซื้อไปขาย ลบกันเห็นไหมคมกันเกทับแล้วเห็นไหม อาทิตย์
ทำไม จากกรุงเทพมาซื้อที่นี่เลยเหรอ
ก็บ้านอยู่นี่บ้านอยู่บางระจัน
อ๋อแล้วไปขายของที่กรมชล
ใช่แฟนทำงานปากเกร็ด
ไปได้ผัวที่นู่น
ใช่ ไม่ผัวคนสุพรรณนะ
นอกจากจะเอาปลาฉลาดมาทำทอดมันแล้วป้าเล็กยังเอามาปรุงรสทำเป็นลูกชิ้นเนื้อแน่นๆใส่ในแกงเขียวหวานรสจัดจ้านสูตรเด็ดที่จะต้องตำพริกแกงเองแถมยังทำทีละชามเท่านั้นเหมือนกับทำกินที่บ้านยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
อ่ะ
นั่นแหละ
ป้าหยิบเลยนะ เอาเป็นกลมๆแบนๆป้า
ใหญ่ๆนะลูก แล้วแต่หนูทานเอง
กี่ลูกกับป้า5 ลูกใช่ไหม
ใส่เยอะๆลูกปกติถ้าขายก็ถ้วยหนึ่ง13 ลูก
13 ลูก
ถ้าเป็นแกงกะทิ15 ลูก80 บาท
อ๋อ
ปรุงรสเค็มหวานให้กลมกล่อมใส่เครื่องเคล้าให้ครบสูตรปิดท้ายด้วยโหระพาเพิ่มความหอมนี่แหละค่ะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายรสเข้มข้นถึงใจเห็นแบบนี้แล้วยังอยากจะกินไข่เจียวอยู่อีกเหรอ
ถ้าลูกค้ามาสั่งไข่เจียวเนี่ยแล้วบ่นเขาเนี่ยถามว่าก็ทำให้เขาใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนคิดตังค์อ่ะ
80 บาท
ไข่เจียวแม่เจ้า80 บาท
ก็เราไม่อยากขายเพราะว่ามันยุ่งจริงๆอ่ะไข่เจียวอ่ะ
กะว่า
ทอดกว่าจะเหลืองน้ำมันก็ใช้เยอะ
อ๋อคือเวลาเราทำอ่ะ
มันพิธีมันเยอะ
แล้วเขาสั่ง80เขาสู้ไหม
ก็สู้ลูกค้าไม่บ่น
เขากลับมาเขาสั่งไข่เจียวอีกไหม
สั่ง
เรื่องไข่เจียวเนี่ยป้าเล็กยังพออนุโลมให้ได้นะคะ แต่ก็ยังมีกฎกติกามารยาทที่ถือว่าเป็นกฎเหล็กห้ามฝ่าฝืน ถึงขนาดเขียนขึ้นกระดานติดฝาบ้านไว้คำโตๆเลยค่ะ
ห้ามนำอาหารที่ไม่ใช่ของทางร้านเข้ามาทาน เพราะจะทำให้ร้านสกปรกในกรณีที่จะนำเข้ามาทางร้านขอเก็บค่าขยะ อุ๊ย ป้า อันนี้กฎนี้ใครเป็นคนตั้งอ่ะ
จ้า จ้าป้าจ้า
ทำไมอ่ะ
ก็เวลาเขามาทานแล้วเขาไม่เก็บให้ป้า
แล้วมีไหมที่แบบว่าไปคิดตังค์เขาแล้วเขาตกใจเขาไม่กลับมาอีกเลยอ่ะ
ก็มีนะ
ป้าคิดเข้าไปเท่าไหร่นะ
ก็100จ้ะเพราะเขาอาหารมาเยอะไงอาหารเขามาเป็นหม้อๆอย่างเงี้ย
โอ้กะว่ามากินที่นี่แล้วไม่สั่งป้าเลยอย่างนี้
ก็สั่งน้อยไง
แหมนั่นก็น่าเกลียดไปไหมป้า ป้า นี่
ว่าไง
อย่าว่างั้นอย่างนี้เลยนะ
จ้า
ไหนๆก็คุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยหนูขอจานกับช้อนสักนะจานใบหนึ่ง
จะไปทำอะไรจะไปทำอะไรนะ
ก็หนูมาจากนู่นไงร้านหนูอ่ะหนูก็เอาส้มตำมากินร้านป้าไง
ไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้ไม่ให้
เอา
ไปนั่งหน้าบ้านนั่นเลยเอาโต๊ะไปตัวหนึ่ง
จริงไม่ให้จริงเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ห้าม
กฎเป็นกฎ
กฎเป็นกฎ
โอ้จานไม่ให้คุณผู้ชมแต่ให้เก้าอี้ว่ะอ๋อไปนั่งกินหน้าร้านป้าไม่เปลี่ยนใจนะ
จ้า
ลองของ
วันนี้ไม่มานะ ปกติเราจะมาป้าเล็กสวัสดีค่ะ
ไม่ได้
ไม่มา
เอ๊ะทำไมป้าเล็กมาแต่เงาเนี่ย
ทำไม
นางมีคนจอง
ทำไมถึงไม่มา
นางมีคนจอง
อ๋อไม่
แกต้องไปทำ
ต้องรับผิดชอบ เพราะว่ามีคนมาจอง
อ๋อ
ร้านนี้ไม่จองไม่ได้กินใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
คะ
เสร็จจองไม่ได้แปลว่าจะได้นะถ้ามีคิวมาก่อนหน้านี้ไม่ได้คือไม่ได้อด
รอ
ก็ต้องเป็นวันใหม่
อ๋อแต่ที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไร
อะไรคะ
เขาอาจจะมาเพราะติดใจน้ำปลาพริกก็ได้
ไม่อะจริงเหรอ
โอ้ย โอ้ย
ใช่ไหม
พี่ลูกค้าเขากินกับอะไรรู้ป่ะ
กินกับอะไรคะ
ข้าวเปล่า
ลองจริงมา
ลองเอาข้าวมาเปิดมา
จริงๆ
ต้องลองเลย
มันคืออะไรมันเปรี้ยว
มันคือน้ำปลาแบบคุณภาพดีมากซึ่งแอบถามนางก็ไม่ยอมบอก
มันเปรี้ยว
แต่นางบอกว่านางเป็นน้ำปลา
อร่อย
ๆอย่างนี้แต่ว่าช่วงหน้าจะบอกใช่ไหมคะ
ใช่
คุณผู้ชมเตรียมเลยนะคะปากกากระดาษนะคะเตรียมให้
อร่อยไหม
จิ้มปลาเลย
พร้อมเลยจะมาแบบว่าจดสูตรน้ำปลาพริกที่แบบอร่อยเด็ดที่สุดใน3โลกหากินได้ที่ร้านป้าเล็กเท่านั้นนะคะแซ่บขนาดไหนช่วงหน้าสักครู่เดียว
จิ้มปลาเลยจิ้มปลาเลย